มาทางพี่ไอ้แกม
เริ่มต้นขบวนแห่พาพระเวสสันดร ชาดกตามพุทธศาสนา และวิถี วัฒนธรรมของภาคอีสานนะครับ ที่สิบสองข้องสิบสี่ ได้เริ่มขึ้นแล้วนับบัดนี้นะครับการ แห่งานพระเวสสันดร อยู่ที่วัดหลวงปู่ขาววัดป่าคูณคำวิปัสสนาบ้านกลางครับ ตำบลกุดไหอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนครนะครับผมอันนี้ก็ได้เริ่มขบวนแห่แล้วครับผม ที่เป็นการ วิถีแบบโบราณเลยครับวิถีแบบโบราณบ้านๆได้สืบทอด กันมา เป็นหลายเวลาร้อยปีแล้วครับผม ตั้งแต่ วิถีสร้างหมู่บ้านนี้ครับบ้านกลาง หมู่บ้านนี้กำเนิดขึ้นมาเมื่อสองร้อยปีที่แล้วนะครับ ในย้ายถิ่นฐานมาจาก ประเทศลาวนะครับผมสปป.ลาว ก็มีชนเผ่าอยู่นี่ก็เป็นชนเผ่าเผ่าผู้ไทยกับไทยดำนะครับผมไทยดำไทยกะเลิงครับผม อันนี้ก็ได้เริ่มแห่ขบวนเริ่มขึ้นแล้วครับ อันนี้ก็เป็น พาพระเวทนะครับนำไปก่อนนะครับผม ตามด้วยขบวนต่างๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นขบวนแห่พิธีบ้านๆนะครับผม ก็มีชาวบ้านเขามาร่วมพิธีสนุกสนานนะครับผม เริ่มไปแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องมาม่วนนำกันเด้อครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ อันนี้ก็หลวงปู่ขาวครับ รถประธานนะครับ วัดนี้มีที่เด็ดครับ หลวงปู่ขาวขึ้นรถคันไหน มีโชควันนั้นครับงวดวันที่สิบหกเมษายนนี่ครับผม นี่ก็ครับเป็นขบวนแห่ เริ่มขึ้นแล้วครับผม ก็มีผลไม้รากไม้ต่างๆครับ ก็มีการโปรยทานแม่น้ำครับ เป็นขบวนการพระเวสสันดรชาดกครับ เอามาชมบรรยากาศ อ่าครับ ปีนี้ช้างไม่ได้มาครับปีนี้ มีช้างจำลองครับผม แห่พระเวสสันดรครับผม แห่พระเวสเข้าเมืองครับผมแห่ช้างมา อันนี้ก็เป็นองค์ประธานครับ ท่านรู้สึกปีนี้จะเป็นท่านนายอำเภอ ตามด้วยรถแห่ครับผม มาเป็นท่านสมัยของวัยรุ่นครับ ตามด้วยขบวนรถ รถแห่ครับผม จัดให้วัยรุ่นนักๆครับปีนี้ครับผม เจ้าเดิมเครื่องเสียงเจ้าเก่าครับ ปูขาวจัดให้อย่างสนุกสนานครับผม จัดแล้วครับพี่น้องยาวครับ ม่วนครับม่วนครับพี่น้องม่วนครับ มาแห่บุญน้ำกันเด้อครับพี่น้องบุญพระเวสสันดร ขบวนแห่เริ่มขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวเราสิไปตามขบวนต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับสวัสดีครับ